จบปุงลิงเนี่ย อินนามิน นันนังตีหิสังขยา พีติติสัทธโต นางอิจัสสะ อินนัง อินนันนันจะ ใส่ หลังตีใส่สุเตนะหลัง นางอิจัสสะใส่วจนัสสะ หลังตรงนี้ใส่โหติหรือวิหิโต เอาเป็นลิงสามัญนะพวกนี้ จากไม้ลิงสามัญ อืม อินนางอันว่า ความเป็น อินนาง อินนันนังจะ อันว่าความเป็นอินนันนัง ด้วย วจนะสะแห่งวิภัตติ อาสะนี้ อิติ คือ นาง ปรสะอันเป็น เบื้องหลังใส่ปรสะนะครับ ปรสะอันเป็นเบื้องหลัง ติสัทธโต จากติศัพท์ โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอินนะมินนันนังติหิสังขยาหิ อิติดังนี้ อีกรอบหนึ่ง อินนางอันว่าความเป็นอินนาง อินนันนังจะอันว่าความเป็นอินนันนังด้วย วจนะสะแห่งวิภัตติอาสะนี้อิติคือ นาง ปรสะอันเป็นเบื้องหลัง ติสัทธโต จากติศัพท์ วิหิโตถูกกระทำแล้ว สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า อินนะมินนังติหิสังขยาหิอิติดังนี้ พูดถึงก็ไม่ยากตรงนี้ นั่นจบเลยนะครับเพราะว่า นี่ค้างไว้ การนี้เลยนะ อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่น ตินัง ตินนันนัง ใช่ไหม แล้วก็ตีสุนะตรงนี้เป็น จตุถีวิภัต แล้วก็ มันจะมีกับฉัตถีไม่กล่าวเหมือนกัน ตีสุก็ลงสุ พอสุวิภัตทีฆะอีเป็น อีอ่ะกล่าวไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเอาเกิดไว้ก่อนอ่ะมาดู ส่วนนี้ ตัดบทครับมีกี่บทครับ แค่ไหน ตอบใหม่สิ เนี่ย ตอบใหม่ อาจารย์จะตอบแล้ว อาจารย์จะตอบแล้วที่ไร นี่สามนะครับอ่ะสามกับสามนะครับ อินะ มินันนันติ ตีหิและ สังขยาหิติอ่ะดูตรงนี้เดี๋ยวงงอ่ะดูนี่ครับว่าตามเลย ตัดบทครับ อินะมินนันนันติเอกังปะทังติหิติเอกังปะทังสังขยาหิติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอินะมินนันนันติเอกังปะทังติหิติเอกังปะทังสังขยาหิติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอินะมินนันนันติเอกังปะทังติหิติเอกังปะทังสังขยาหิติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง สูตร ตามมาที่ไหนนะ นางตามมาบทเดียวนะ นางอันว่า นางวิพัฒน์ นางอันว่านางวิพัฒน์ ปรัง อันเป็นเบื้องหลัง หรือปโรก็ได้อะปโรก็ได้อะปโรอันเป็นเบื้องหลัง ติหิ หลังจาก ติศัพท์ สังขยาหิ อันเป็น สังขยาหรือจะแปลทับศัพท์เลยนะติหิสังขยาหิหลัง จาก หลังจากติสังขยา อินนะมินานัง แปลงเป็น อินนางและ อินนัง โหติย่อม ย่อมเป็น นางว่านางวิพัฒน์ปโรอันเป็นเบื้องหลังหรือใส่ปรังก็ได้นะ ปรังอันเป็นเบื้องหลังก็ได้ ติหิสังขยาหิจากติสังขยา อินนาง อินนะมินานังแปลงเป็นอินนางและ อินนันนัง โหติย่อมเป็น แปลพร้อมกัน นางอันว่านางวิพัฒน์ปารังอันเป็นเบื้องหลังติหิ สังขยาหิจาก ติสังขยา อินนะมินานังแปลงเป็นอินนางและอินนานังโหติย่อมเป็น แปลทับศัพท์ง่ายดีกว่านะ หลังจากติอันเป็นสังขยาก็ได้ ตั้งแต่นะ สูตรนี้มีสามบท เป็นอาเท สังทิสูตร จบ ไปอีกรอบนึง จบหน้าหนึ่งนะ เอ้าเดือนนี้ก็ได้ เกือบสิบหน้าแล้วนะ ลองนะครับ ข้อสอบยากๆหน่อย แปลรอบนี้ อุทาระนางอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นตินนางตินนันนางตีสุตรงนี้ด้วยสูตรนี้ ลงนางหลังจากตีศัพท์ แอง นางเป็นอินนางอินนันนางแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็น ตินนางตินนันนาง แล้วก็ ตีหิตีพิก็ข้ามนะ ตีสุก็ลงสุสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีเพราะ สุวิภัตติคะอีเป็นอีด้วยสุนังหิสุจะ ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ครบเลยนะ ติหิติพิทำยัง ติหิติพิทำยัง ทำแล้วนะ ก็ทำแล้วนะครับอ่ะ ตินนางสามเรือคือติรังติลงนางจุติวิพัตด้วยสัมปทาเนจตุถีหลังจากติศัพท์แปลงนางเป็น อินนางอินนันนางด้วยอินนะมินันนางติหิสังขยาหิแยกเพียหน้าตาออกจากสระอิด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยานาตาเปกากาสระอิด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตินนางตินนันนางแปลว่าแก่สามทั้งราย ตินนางตินนันนางสามเดือนคือติรังติรงนางจุติวิพัตด้วยสัมปทาเนจตุติหลังจากติสับแปลงนางเป็นอินนางอินนันนางด้วยอินนามินนันนางติหิสังขยาหิแยกพยานาตาออกจากสระอิด้วยปุปามาโทสิตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพพยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยานาตาเบกากาสระอีด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตินนางตินนันนางแปลว่าแก่สามทั้งหลาย ติสุ ติสุสับเดินคือติรังติลงสู่สตมีวิพัตด้วยโอกาเสสตมีแยกพยานาตาออกจากสระอิด้วยปุปามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสุวิภัตติคาอิเป็นอิด้วยสุนังหิสุจานามพยานาตาเปกากาสระอิด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นติสุแปลว่าในสามทางร้ายติสุสามเดือนคือติรังติลงสู่สตมีวิพัตด้วยโอกาเสสตมีแยกเวียนาตาออกจากสระอิด้วยปุปามาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสุวิภัตติคาอิเป็นอิด้วยสุนังหิสุจานามพยนาตาเปกากาสระอิด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นติสุแปลว่า ในสามทั้งหลาย ติสัทธาปทมาราปุงริงสามเอกวจนะพาหุวจนะปัตมาตโยดุติยาตโยตติยาติหิติปิจตุติตินังตินันนะปัญจมีติหิติปิชาติตินังตินันนังสตมิติสุติสัทธาปทมาราสามปุงริงพาหุวจนะปัตมาตโยดุติยาตโย ตติยาติหิติภิจตุติตินังตินันนังปัญจมีติหิติภิชาติตินังตินันนะสตมีติสุ